ถ้าเรามีกำไรเราก็ต้องคิดถึงลูกค้าเราว่าเขาก็ต้องมีกำไรเรามามองถึงคนที่อยู่ขอบขอบไอ้คนข้างๆอ่ะข้างนิคมอ่ะมีงานทำมีรายได้ลูกหลานก็ไม่ต้องระเหเร่ร่อนไปทำงานที่ไหนหนึ่งมีรายได้สองไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหายสามประชาชนทุกคนได้ประโยชน์ไอ้นี่มันเรียกว่า all win ไหมล่ะคนที่ทำธุรกิจเนี่ยถามผมว่าเอออยากจะแนะนำอะไรให้เขาต้องคิดแบบ all win เราก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานจากนิคมที่ทำมาแล้วจนกระทั่งประสบความสำเร็จแล้วก็มีมูลค่าจากนิคมก็ต้องเยอะ แล้วก็มีทรัพย์สินที่เรามีที่ดินมีตึกมีอะไรต่ออะไรพวกนี้ความต้องการความสนใจเราในเชิงของกินใช้ก็ไม่มีละเพราะน้องๆหลานๆเหลนๆเขาก็เรียนจนจบหมดแล้ว เราก็ไม่มีภาระอะไรมากแล้วเราก็มาดูที่ว่าเอ๊ะถ้าเรามีเหลือเท่านี้ เงินที่เราจะใช้ทุกวันเนี้ย เราใช้เท่าไหร่คูณด้วยจำนวนปีที่เราจะม่องแล้วก็คูณด้วยห้าเท่า เออมันก็ออกมาเป็นตัวเลขไอ้ตัวเลขหนึ่งมันไม่กี่ตังค์อะเราตัดไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ยมันก็ยังเหลือตั้งเยอะแยะเราก็เลยคิดว่าเออไอ้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไปเก็บไว้ทำอะไรอะเราก็เอาไปให้กับมูลนิธิซึ่งมูลนิธิเนี่ยสร้างมาสามสิบกว่าปีแล้ววันนี้ถามว่าให้มูลนิธิไปแล้วเท่าไหร่ ทั้งหมดเลยนี่เข้าไปมูลนิธิก็สัก สองพัน กว่าล้านแล้วมั้งผมตายไปหรือผมเอาไปอยู่ในแบงค์เนี่ยมันมีประโยชน์ไหมทำไมเราไม่เอาไปให้อยู่ในองค์กรที่เขาไม่มีอายุไอ้มูลนิธิมันจะอยู่อีกกี่ร้อยปีกี่เท่าไหร่ก็อยู่ไปได้แล้วทรัพย์สินก็อยู่กับองค์กรนั้นในขณะที่เราจะไม่อยู่แล้วเอาว่ามีคำเดียวแบ่งปัน ตอนนี้เราเจ็ดสิบสองแล้วก็เอาเวลาช่วงเสาร์อาทิตย์มาทำพวกนี้ทำเรื่องหนังสือทำเรื่องสิ่งแวดล้อมทำเรื่องรางวัลศิลปะรางวัลนักเขียนอะไรพวกนี้ซึ่งเราคิดว่ามันดีให้ทุนการศึกษานี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะในนิคมเราก็มีโรงเรียนอยู่ประมาณสักหกแห่งแล้วนะอย่างกับสวนกุหลาบนี่ก็เกือบ สามพัน คนสาธิตเกษตรก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ห้าหกร้อย คนสถาบันเทคนิคไทยเยอรมันปีหนึ่งเขาก็เทรนคนก็ประมาณ ห้าพัน หกพัน คนให้ทุนไอ้เด็กๆพวกนี้แล้วก็เมื่อเขาจบเอ้ยเอาไหมมาทำงานในใน amata เรามีทั้งนิคมมีทั้งเมืองไอ้เอ่อ smart city มีทั้ง commercial residential เราอย่างน้อยๆก็สร้างบุคลากรที่ต่อไปจะมาทำงานอยู่ในนิคมอยู่ในเมืองของเราใช่ไหมก็ถือว่าดีแล้วพอที่นี่เสร็จปั๊บเราก็ขยายไปข้างๆเหมือนกับที่เราทำนิคมเนี่ย เราก็ขยายไปอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงใช่ไหมมีเวียดนามมีไทยแล้วก็ตอนนี้มีลาวพม่านี่ก็หยุดชั่วคราวไปวันนี้ amata เนี่ยมีคนทำงานอยู่ใน amata เนี่ยประมาณ สี่แสน กว่าคน เราตอนนี้ใช้พื้นที่ไปแล้วประมาณสักร้อยกว่าตารางกิโลเมตรก็เกือบแสนไร่นะเมื่อเราทำได้อย่างเงี้ยรางวัลนักเขียน amata เนี่ยต่อไปก็จะขยายไปเราก็จะกลับมาทำไอ้ Art Award ให้กับทั้งภูมิภาคนี่ซึ่งเราก็มามองว่าเออไอ้พวกนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะ มันไม่มีประโยชน์ที่พ่อแม่จะเอาไอ้เงินที่ตัวเองทำซะเกือบตายมาเนี่ยแล้วเอามาให้ลูกทะเลาะกันเอาว่าสิบครอบครัวเนี่ยเก้าครอบครัวเนี่ยมีปัญหาเพราะมนุษย์เราเนี่ยมันก็จะมีความอิจฉาเฮ้ยทำไมให้คนนี้เยอะฉันทำไมได้ได้ที่ตรงนี้ผมเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรเนี่ยผมก็ใช้เข้าไปสู่สิ่งที่ผมอยากจะทำส่วนทรัพย์สินของครอบครัวของกรมดิษฐ์เนี่ยเขาก็สร้างเป็นบริษัทขึ้นมาชื่อกรมดิษฐ์ครอปและกรมดิษฐ์ครอปเนี่ยมันก็เป็นบริษัทที่ทุกคนเป็นเจ้าของเป็นกงสีทุกคนที่เป็นพี่น้องเนี่ยเป็นเจ้าของหมดเลยหุ้นไม่มีการแบ่งกำไรไม่มีการขายไม่มีการกู้แต่ใครก็แล้วแต่ที่ทำคนนั้นก็จะได้เงินเดือนคนนั้นก็จะได้แบ่งกำไรคนที่ไม่ได้ทำคนนั้นก็ตอนแก่ๆก็มีบ้านอยู่มีข้าวกินมีหมอรักษาแค่เนี้ยฉะนั้นไอ้ทรัพย์สินของเรามันก็จะยังอยู่ตรงนั้นไม่ถูกแบ่งแล้วใครตายไปนะครอบครัวไหนตายไปไอ้คนนั้นก็หารด้วยคนที่เหลือฉะนั้นการที่เราไม่มีอะไรให้กับลูกหลานเนี่ยมันทำให้เกิดความสามัคคี แล้วลูกหลานก็คือเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธินะเรามีพนักงานเรามี เอ็น จี โอ มีอะไรที่จะไปบริหารเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิ ผมเนี่ยมีคำอยู่คำหนึ่งนะไม่ใช่ win-win มันเป็น all win all win เนี่ยมันเป็นปรัชญาในการทำงานที่คนทุกๆคนเนี่ย ควรจะนำไปปฏิบัติหนึ่งถ้าเรามีกำไรเราก็ต้องคิดถึงลูกค้าเราว่าเขาก็ต้องมีกำไรไอ้นี่ก็สองเจ้าแล้วใช่ไหมทั้งสองคนนี้ประสบความสำเร็จเรามามองถึงคนที่อยู่ขอบขอบไอ้คนข้างๆอ่ะข้างนิคมอ่ะมีงานทำขายก๋วยเตี๋ยวทำร้านอาหารทำอพาร์ตเมนต์เกี่ยวกับขนส่งทำเรื่องอะไรทุกอย่างมีรายได้ลูกหลานก็ไม่ต้องระเหเร่ร่อนไปทำงานที่ไหนก็เป็นบุคคลที่สามละข้อที่สี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในนิคมเนี่ยอย่างกับปีหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยตอนนี้มีสัดส่วนประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเนี่ยมันเกิดที่ amata เนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเฉพาะเนี่ยภาษีโรงเรือนภาษีอะไรต่ออะไรเนี่ย ปีละ สองหมื่น ล้านที่รัฐบาลได้อะถามว่ารัฐบาลต้องมาลงทุนอะไรไหม ไม่มีเลยอันที่ต่อมาก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเราจะไปบอกว่าเออเราไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหายไม่จริงอะ อะไรที่มันทำขึ้นมาแล้วไม่มากก็น้อย แต่มันน้อยกว่าที่ปกติที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้เรายังมีการทำเรื่องการแบ่งปันน้ำอีกนะเพราะว่า amata เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะเราสามารถมีน้ำใช้ในขณะที่ฝนไม่ตกเลยนะ ปีครึ่ง เนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยมั้งเราก็จะเซ็นกับ East Water อยู่เอาน้ำเราไปเอาไปใช้อยู่ตรงที่ชลบุรีนะแล้วก็อยู่ก็ไปคืนเราที่อื่นอย่างนี้เป็นการที่ทำไมแบ่งปันแล้วอันสุดท้ายก็คือเรื่องของประเทศวันนี้เมื่อมีการผลิตแล้วส่งออกมันทำให้ได้ประโยชน์จากเศรษฐกิจเพราะประเทศต้องอาศัยการส่งออกหนึ่งมีรายได้สองไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหายสามประชาชนทุกคนได้ประโยชน์ไอ้นี่มันเรียกว่า all win ไหมล่ะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจเนี่ยถามผมว่าเอออยากจะแนะนำอะไรให้เขาต้องคิดแบบ all win มันไม่จริงอ่ะ คนเป็นเท่าแก่เนี่ยมันจะไปวางมือได้ยังไงเราจะตัดเค้กส่วนที่คนอื่นเขาทำได้ดี เราก็ไม่ไปแย่งเขาทำอย่างกับ engineer ก่อสร้างอะไรต่ออะไรก็ตกลงกันในหลักการแล้วเขาก็ไปทำเรากำหนดสเปคเรากำหนดนโยบายเรากำหนดเป้าหมายแล้วให้เขาไปทำเออแล้วเราไม่เชื่อลูกน้องเราจะไปเชื่อใครไอ้คนไหนถ้าถูกด่าหรือถูกว่าเนี่ยแสดงว่าทำไมมันมีปัญหาถามว่าคนไหนที่ถูกด่าเนี่ยในบริษัทเนี่ยนะไอ้แสดงว่าไอ้คนนั้นมันทำผิดหรือเปล่าล่ะถ้าทำถูกแล้วเราจะถูกเราด่าป่ะไม่มีฉะนั้นไอ้ลูกน้องเรามันก็ทำแบบประเภททั้งชีวิตของมันน่ะมันอยู่กับเราเนี่ยมันรู้เลยว่ามันไม่ต้องไปกลัวอะไรเพราะว่าเราไม่ว่ามันแล้วยังสนับสนุนแล้วยังส่งเสริมให้มันเป็นผู้นำอีกเขาก็มันมีความภูมิใจว่าเขาเป็น ซี อี โอ ก็นั่นแหละ มันก็เป็นการตัดเค้กตัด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 ออกไปไอ้นี่ไปลาวไอ้นี่ไปเวียดนามไอ้นี่ไปพม่าไอ้นี่ก็ไปสร้างอาณาจักรของเขา แล้วเราก็ทำไมมาดูดูเป้านโยบายแล้วก็ดูว่าเขามีปัญหาไหมถ้าเกิดเราเราเราทำงานอยู่แค่ตรงนั้นเนี่ยมันเท่ากับเราก็จะไปทำงานเฉพาะในสิ่งที่เราจำเป็นสิ่งที่เราจำเป็นมีอะไรบ้างหนึ่งวางแผนอนาคตแล้วก็เป็นคนแก้ปัญหาที่เขาแก้ไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เค้กมันก็เล็กลงเล็กลงใช่ไหม คนจีนเขาบอกว่าอินสุยซื่อเหวียนแปลว่าเวลากินน้ำต้องคิดถึงคนขุดบ่อไอ้พวกนี้มันขุดบ่อกับเรามาเนี่ยใช่ไหมแล้วเราทำไมไม่แบ่งน้ำให้มันกินกันเรามีบริษัทอยู่สี่สิบสองบริษัท ไอ้บริษัทลูกๆก็มีคนของเขาจากตัวแม่เนี่ยมีร้อยกว่าคนตอนนี้เป็นสามร้อย สามร้อยคนแล้วแล้วผมไม่มีนโยบายที่จะเอาคนกรมดิษฐ์มาบริหาร amata แน่นอนทุกอย่างมันเริ่มมาจากศูนย์มันก็เริ่มมาจากเราเริ่มมาจากคนในครอบครัวก่อนแล้วพอไปถึงจุดหนึ่งใช่ไหม เอ้ยก็ยกให้คนที่เขาเป็นมืออาชีพเป็นลูกน้องเราอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้ แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกน้องเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่เราเนี่ยตอนเนี้ยทำไปจนตายเนี่ยก็สิบกว่าคนละ แล้วก็ on the way ที่จะทำจนตายนี่อีกสิบกว่าคนแล้วก็พวกนี้เขาก็ทำมาสามสิบกว่าปียี่สามสิบปี ฉะนั้นพวกนี้มันก็เป็นเหมือนลูกเหมือนหลานนะถ้าเรารักเขาเราดูแลเขาเหมือนที่เราดูแลคนในครอบครัวเราเขาก็รักเราเขาไม่ทิ้งจากเราเขาทำงานจนตายอ่ะตายแล้วนี่ก็ให้หลุมฝังศพเขานะอยู่กลางสนามกอล์ฟแล้วก็ห่างจากไอ้หลุมฝังศพของเรากิโลกว่าแล้วยังทำรูปปั้นให้เขาอีกมีนะว่าอยู่จากจะกินอะไรลงทะเบียนไว้ตอนตายไปแล้วตอนเชงเม้งเขาก็จะได้ทำอาหารไปเขาจะได้กินไม่กินไม่รู้แต่เราทำไว้เผื่อเผื่อไม่ได้เสียหายไอ้นี่มูลนิธิเราก็เป็นคนบริหารถามว่าทำไมเราไปทำอย่างนี้ก็เพราะเงินที่เรามีนี่มาจากใครวะลูกน้องเราทั้งนั้น เธอเคยเห็นคนเล่นไพ่แล้วง่วงไหมถ้าเกิดเขามีโอกาสที่จะไปเลือกในสิ่งที่เขา happy อ่ะประสิทธิภาพมันก็ดีขึ้นไหมล่ะนะแล้วก็พนักงานก็เหยียบเรือสองแคมหมายความว่าคือบริษัทเนี่ยเปิดรับสมัครหน้าที่นี้เขาก็มาสมัครแต่สิ่งที่เขาเรียนมาสิ่งที่เขาชอบอาจจะไม่ใช่ฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้เขาทำไมเหยียบเรือสองแคมก็คือไปดูที่ว่าแผนกหนึ่งแผนกใดเนี่ยของในบริษัทเนี่ยเขาอาจจะชอบมากกว่าไอ้ที่เขาทำเขาก็ไปทดลองเหยียบอยู่สองแคมถ้าเกิดว่าอันนี้มันไปดูแล้วเอ้ยมันดีกว่าก็ทำไม ปรับ มาอยู่ที่แผนกนี้ไอ้คนที่จะเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องมีครบทุกอย่างแล้วสิ่งที่เกลียดที่สุดแล้วรับไม่ได้เลยคือโกงถ้าใครโกงใน amata เนี่ยมีแค่เงื่อนไขเดียวติดคุก ไม่ใช่แค่ไล่ออกนะหรือไม่รับผิดชอบก็ไม่มีทางหรอกที่จะมีโอกาสเป็นผู้นำคนดีคนที่ทำแต่ความถูกต้องไม่ต้องกลัวเขาก็จะมีความมั่นใจว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องมันจะไม่มีปัญหา ก็เพราะว่าเราเนี่ยรักเขา เราเนี่ย สนับสนุนเขาผมให้เรื่องอาหารผมให้เรื่องไวตามินผมให้เรื่องของการแพทย์ผมให้เรื่องการศึกษาผมให้เรื่องโอกาสแล้วก็อาหารการกินก็เหมือนกันแล้วก็ที่ทำงานในออฟฟิศต้องให้มันเป็นที่ทำงานที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี วันนี้ถ้าเราจะทำได้ก็คือต้องมีความพร้อมพร้อมทั้งอะไรประสบการณ์พร้อมทั้งเงินทุนพร้อมทั้งบุคลากรแล้ววันนี้ วันนี้มีก็มีหนี้ <laughs> มีคือหนี้ถามว่าเออก็ยังดีวะคนยังให้กู้แต่ถ้าไม่มีคนให้กู้ วันนี้เป็นไง amata ก็คืออัมพฤกษ์ เห็นไหมฉะนั้นเงื่อนไขในปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีความพร้อมวันนี้เนี่ยหนังสือที่เขียนมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบกว่าปีแทบจะทุกคืนที่เขียนหนังสือมาเนี่ยถามว่าเราทำเพราะอะไร ก็เพราะมันดี อะไรสิ่งที่ดีงามอะไรสิ่งที่เป็นประโยชน์อะไรสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้องเฮ้ยเราก็เพิ่มไปเพิ่มไปเพราะเงินมันมีไงเงินมันมีอนาคตมันมีเราก็ค่อยๆเพิ่มโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่ในนิคมแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่เสีย หกพัน กว่าไร่แล้วต่อไปก็จะต้องปลูกหลายหมื่นไร่อะ ก็ทำไปทำในสิ่งที่ดี